ครับขณะนี้ผมก็มาถึงที่นาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไวมากครับ ไวเหมือนโกหกเลย ระยะทาง 2 กิโลเมตรกว่าจากบ้านมาถึงที่นานะครับ ก็วิ่งที่ความเร็ว 5 ถึง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวตอนนี้ขอสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ ให้เห็นคร่าวๆก่อน ก็ลักษณะนี้นะครับ จะขอลองนาล็อกนี้นะครับ ถึงแม้ว่าหญ้าและก็ฟาง อาจจะหนาเป็นจุดๆนะครับ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะไถได้ดีขนาดไหน ก็เสร็จแล้วนะครับ ล็อกนาหนึ่ง เก็บขอบคะนาเรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไถได้ค่อนข้างดีครับผม